เครื่องปั่นไฟดีเซลสี่จังหวะนะครับ รุ่นเก็บเสียง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เติมน้ำมันดีเซลนะครับ อย่าไปเติมเบนซินนะครับ ออกแบบมาเพื่อสำหรับเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เอาปิด อันนี้เป็นกล่องเก็บเสียงนะครับ ขนาด หกจุดห้า เค วี เอ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่สนใจใครไม่มีเครื่องปั่นไฟไว้ใช้งานนะนะครับ อ่าสำหรับรถแห่ขนาดเล็ก เบสแปดใบได้สบายๆนะครับ เบสแปดใบกลางแหลมแปดใบ กลางแหลมแปดดอก การทำงานต่อเนื่องยาวนานนะครับ เพราะว่า อ่าเป็นระบบดีเซลนะครับ มันจะไม่ร้อน เท่าเบนซิน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต แกะก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้เตรียมไว้ ไม่ได้นึกว่าจะถ่าย เออ รถแห่รถแห่ นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ใส่วะ โอ้ย อยู่ไหนเถอะล่ะ พี่น้อง ได้เบิ่งง่ายปะล่ะ ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ อุปกรณ์ที่เราแถมก็จะมี จริงๆเราไม่ได้แถมหรอกครับ โรงงานแถมมา <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิด เปิดก่อน อย่าด่าผมนะ ไม่ได้นึกว่าจะถ่ายวิดีโอให้ดูครับ อุปกรณ์ที่แถมให้ฟรีก็มีนี่ประแจ แล้วก็ อ่า นี่ไขควง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกัน ว่ามันจะเป็นยังไง สตาร์ทติดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ เสียงประแจ นี่ครับ ให้ความเงียบกว่าเครื่องเบนซินนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องเก็บเสียงนะครับ นี่ครับ เอ่อ โอเค อันนี้ต้องขันขันให้มันแน่นก่อน โอเค ใช้งานนานใช้งานทนนะครับ นึกถึง BOTH Audio Technic ครับ เครื่องปั่นไฟ ขนาด หกจุดห้า เค วี เอ นะครับ นี่เลย มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ มือสั่นหน่อยนึง ยังไม่กินข้าวครับ